เอ ศุภชัยน้ำตาไหลปาฏิหาริย์มีจริงหลังเข้าเยี่ยมเอสกันตพงศ์ เอ ศุภชัยศรีวิจิตรได้อัปเดตอาการของเอสกันตพงศ์บำรุงรักในฐานะพี่คนสนิทค่ะบอกว่าทิศทางในการรักษาดีขึ้นจนเรียกว่าเราน้ำตาไหลเลยส่วนรายละเอียดเดี๋ยวขอคุยกับทางบ้านและน้องชายเขาก่อนเดี๋ยวจะมีการแถลงให้ทางสื่อมวลชนทราบเพราะเรื่องนี้อยากให้คุณหมอเป็นคนพูดเองเพราะถ้าเราพูดไปถ้ามันผิดพลาดก็จะไม่ดีก็เลยอยากให้ทางครอบครัวและคุณหมอแถลงให้ทราบดีกว่าซึ่งทางครอบครัวเองก็มีเจตนารมณ์นี้เหมือนกันเรากำลังปรึกษาทางโรงพยาบาลและคุณหมอว่าพร้อมวันไหนและเดี๋ยวจะแจ้งให้ทางภรรยาแจ้งข่าวผ่าน ไอ จี อีกทีนึงความรู้สึกคือดีใจมากที่ทิศทางในการรักษาดีขึ้นจริงๆรู้สึกว่าคำอธิษฐานที่เราเคยอธิษฐานเคยไหว้พระขอพรมันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแล้วจริงๆมันดีมากที่ออกมาพูดและก็ได้ขออนุญาตทางครอบครัวแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพี่เอส ได้ยินแบบนี้แล้วก็นับเป็นข่าวดีนะคะและก็โล่งใจไปอีกเปราะนึงค่ะยังไงเราก็คงต้องรอฟังรายละเอียดอีกครั้งจากครอบครัวของเอสกันตพงศ์ต่อค่ะ